สั่งอะไร
Ladies and gentlemen, welcome to Germany, which ranked as the second most beautiful country in the world. Let us embark on a journey to explore the stunning and breathtaking sights this magnificent country has to offer.
Germany, where history shapes the present and innovation builds the future. Germany's future promises.
ชีวิตเจอเรื่องราวมากมายทั้งดีต่อใจทั้งที่ร้ายต่อเรา อันที่ดีก็คงมีเอาไว้ ใครที่แย่ก็ตัดทิ้งไป
อง
อย่าไป
สวัสดีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวนี้เรามาเที่ยว Weihnachtsmarkt นะคะ วันสุดท้ายนะคะ Museum สเวนชาติอูบาน
ตรงเบอร์ลินนาโดมนะคะ
จ้า มาเร็วมาเร็ว
ต่อ U-Bahn U fünf Museum Insel นะคะ
อืม จ้าโอเคจ้า
วันนี้วันสุดท้าย
อืมสุดท้ายวันสุดท้ายด้วยจ้า มาเร็วๆ หนาวฝนจะตกด้วย
ไปออกมาห้ามตรงนี้ไป
ใช่
ห้ามตรงนี้ ไปต่อ โอ้เวียงไปห้ามกันตรงนี้เวียงไกลอยู่นะเนี่ย
โอ้เวียง ก็เวียงใกล้
ไกลอยู่นะเนี่ย
ไม่มีใครได้ในทุกอย่างที่เราหวัง ก้าวต่อไปด้วยศรัทธาเต็มพลัง ให้ตั้งมั่น
สวัสดีค่ะ เร็วค่ะ วันสุดท้ายค่ะ
ฝ นตก
ทั้งผิดพลาดทั้งผิดหวัง
อืม
บุญ
สำเร็จทั้งสมหวัง
บุญ
โอ้ ถ่ายเคซูเดชิจะใหญ่คนไทยไม่เคยเห็น
อืม
ชีวิตผ่านมาและผ่านไป
ชีสอง ใหญ่มาก
ทั้งดีและร้าย
โอ้
มีค่าเรียนรู้มัน
ชีส
อืม
ให้เราเดินสู้ต่อไป
ชอบ
บะห้าออยไหมห้าออยไม่โก
จนหมดลมหายใจเป็นสิ่งที่สวยงามและมีค่า
ขนมเพียบ
ของทุกคน อย่ายอมแพ้
ได้ขนมนะจ้า
อันนี้ ขนม
ขนมใบนัด
ใดๆ
ของประเทศอะไรไม่รู้
อืม ขนมปังดูสิฟิชเคเซอร์ด้วยนะเนี่ยขนมปังเนี่ย
โอ้ชุดละหกออย
โอ้
แพงมาก
ก็ลุก
ไปเถอะ
ได้ในสักวัน
อืม
สู้ต่อไปด้วยใจเปี่ยมพลัง
ไม่เอาแล้ว ใครชอบของหวานค่ะนี่ค่ะ ของหวาน
อันนี้เขาเรียกว่าเครปเครปเครป
อืม เครปอืม เหมือนบ้านเราไง
เครปหมายถึงว่าเป็นเอ่อของชาวไทยแล้วรวมแล้ว
เครป เออ ของหวานเครป
ที่ญี่ปุ่นอ่ะ
อันนี้ถุงเท้านะคะ โหยี่สิบออยน่ะ
อันนี้ซูดิไข่
อ่า สลัดเลย พวกโอ๊บไง ไม่ใช่
อ๋อลาเกส
อืม
ชีวิตเกิดมาเราต้องสู้ต้องเรียนรู้ด้วย
อืมแค่นี้ก็
ไฟก็เปลี่ยน
หัวใจที่ตั้งมั่นสุขและเศร้า
ดีเห็นไหม
ข้างในไม่มีเหรอดูข้างในที่เราไปนั้นไม่มีไม่มีเหรอ
ไม่มีอะไร
ไม่มีข้างในที่เราไปแล้วมีนะปีนี้ไม่จัดมั้ง
ใช่ ปีนี้ไม่มีเห็นไหม
ไม่มีไม่มี
ปีนี้
จนลมหายใจสุดท้ายใจมันคง ปรับตัวเอง
มาเร็วๆมาค่ะพี่น้องมาค่ะ <laughs> มาเลยค่ะ เร็วๆ เออ
อ่ะบอกตรงนี้ตรงนี้ที่ไหน
ได้เลยได้เลย
ต้องอเล็ก
ก็บรินอารมณ์เลยไงอเล็กเลยไงบรินอารมณ์จะเข้าไปดื่มอะไรไหมกลืนไวน์ไหม <laughs> คงจะดื่มไม่ลงนะนะ เนี่ยก็ยังยัดทัวร์ค่ะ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 เชิญได้นะคะ มีถั่วนะคะ
กินเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกินขากลับ
เดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวดูตรงนู้นก็มี
ขากลับ ขากลับค่อยกิน
ดูสิ อืม แปดเท่ากัน
เหมือนเหมือนกันแหละมันจะมีมันจะมีมันมี
เป็น
มันมีสามร้อยกรัมสิบเอ็ดออยมีอันนี้มันยังแพงอยู่
เออ
ไปดูดูหลายๆที่ดูหลายๆร้านอันนี้
สามร้อยกรัม ดูหลายๆที่
ถั่ว
ตัวนี้สี่ร้อยกรัม
พูดก่อนเลย
บาร์ช็อกโกแลตเดินนะคะมาได้นะคะที่นี่นะคะดูด้วยค่ะ ร้านแขกเรามีถั่วมากจะมายเลยค่ะ
ที่นี่
เชิญมาชิมนะคะพี่น้องแต่วันนี้ปีนี้โชคดีหน่อยนะเราอยู่เบอร์ลินท่าโดมเราไม่โดนรถ
ไม่มีรถเชือรถชน
<laughs> ชน วันสุดท้ายแต่เราก็มาทุกปี
อันนี้เราอยู่ตรง ไวนัสมาร์ค
จ้าเราก็มาทุกปี
ข้างๆตรงข้ามกับเบอร์ลินโดมนะคะไปต้องถ่ายตรงนู้นด้วยนะถ้ามันใกล้กัน
จ้า ใช่พอเราก็มาทุกปีนะ มันสนุกนะ
เรามาเรามาทุกปี
มาทุกปีเดี๋ยวก็เราไปอเล็กอีก
เมื่อกี้เราไปที่เอ่ออเล็กซานดราพลัดมา
อ่า อเล็กผัดมาเดี๋ยวเรากลับไปอเล็กผัดอืม
ตรง อันนี้เราก็มาตรงเบอร์ลินนาโดมนะคะอยู่ข้างหลังตรงข้ามกับ
เราไปที่คาแม็ก อ่าบรินาโดม นะคะพี่น้องวันนี้วันสุดท้ายนะคะมาเร็ว
มาถ่ายกูลุม
เออ
เมื่อโลกยังหมุนไปปีเก่าผ่านไปปีใหม่กำลังจะเข้ามาชีวิตเราก็ลดน้อยคล้อยหายไปเดินทางต่อไปสู่วัยที่โรยรากำลังวัยหนุ่มสาวที่เคยมีมาก็ลดถอยน้อยลงไป ที่ผ่านมาเราอาจหวังอะไรมากมายเราเลยมีความสุขกับปัจจุบันไม่ได้ต้องเสียใจกับสิ่งที่ไม่ได้ดังใจตลอดมา รอยยิ้มเราหายไป
ย้อนไปค่ะย้อนไปค่ะภูเวนฮัตค่ะ
เสียงหัวเราะจางหายเลือนลา มีเพียงใจที่เหนื่อยล้าและกังวลอยู่ภายในเราเลือกไปว่าชีวิตนี้มันสั้นนักการอยู่กับปัจจุบันนั้นสำคัญที่สุด บางทีอนาคตที่เรากังวล อาจไม่มีตัวตนอยู่จริงก็ได้ ระวังให้มีพร้อมดังตั้งใจ แล้วสักวันจะกลับไปดูแลพ่อแม่ให้ท่านมีชีวิตสุขสบายเราเก็บเงินทุกบาทไว้ใช้ประหยัดมากมายหวังสร้างอนาคตให้ยิ่งใหญ่เราก็ใช้เงินแม่พ่อแม่ที่แก่ชราเราก็ไม่กล้าส่งให้ท่านมากมายมายคิดแต่อนาคตเราจะได้อย่างไรใช่ตอนเรากลับไปอยู่ด้วยกัน วันเวลาผ่านไปเร็วไวกว่าจะรู้ตัวมันก็สายไปแล้ว วันเวลาไม่หวนกลับมาพ่อแม่ที่แก่ชราเวลาล่วงเลยมาก็ล้มหายตายจากไป อนาคตเหลือเพียงความเสียใจที่เราดูแลท่านได้ไม่ดีเท่าที่ควรเราทุ่มเทเวลามากมายหวังสุขสบายกับลูกหลานเมื่อวัยเกษียณแก่ชราแต่ความจริงเราไม่รู้ว่าเราจะจากไปในวันไหนเลย ลาชีวิตยิ่งเหลือน้อยยิ่งต้องใช้ชีวิตให้มีสติมีความสุขทุกวันเวลาความเดือดร้อนที่ไม่ดีให้รีบทิ้งปล่อยวางไปครอบครัวสิ่งมีค่าสามัคคีรักกันไว้มีสติ ปล่อยวางใจให้สบายไม่มีอะไรในโลกนี้จะแน่นอน ปีใหม่ให้เราเปลี่ยนตัวเราให้เป็นคนใหม่ให้เป็นคนดียิ่งขึ้นไปพ่อแม่ปู่ย่าตายายต้องอยู่ในใจทุกเวลาดูแลท่านให้ดีตอบแทนบุญคุณท่านให้ได้ ปากบันสู้ชีวิตทำความดีกันต่อไปชีวิตจะเจริญและมีความสุขได้ในทุกวัน กตัญญูรู้คุณเป็นตัวนำชีวิตคนไปสู่ความเจริญ ชีวิตมันสั้นเกินกว่าจะรอความพร้อมในอนาคตที่เราหวังไว้มีความสุขกับปัจจุบันให้ได้อย่าผิดหวังและเสียใจกับคำพูดของใครเลย เลยใช้ชีวิตของเราไปด้วยใจสงบและมั่นคงปล่อยวางกับคำคนอดทนไม่นานก็ผ่านไป ปีนี้น่าจะลำบากแค่ไหนแน่แค่ไหนเราก็สู้ผ่านมาได้ และสู้ต่อไปไม่ยอมแพ้ก้าวต่อไปสร้างความสำเร็จให้ได้ตามตั้งใจ พร้อมกับความสุขในใจ มีให้ได้ในทุกวันเวลา ความสุขในปัจจุบันกับความสำเร็จที่วาดฝันต้องเดินไปพร้อมกันเพราะชีวิตเรานั้นมันสั้นและไม่แน่นอน
ตอนนี้เราอยู่อเล็กซานดรพัทนะจ๊ะ เอออยู่ตรงโบสถ์นะจ๊ะ
เบอร์ เอาตรงเอ่อโฮสลาเทานะคะ
ทลาเท้า อืม
ตรงอเล็ก
ตรงอเล็ก โอ้ยจุกเลยอ่ะ
<laughs> นี่
จุกเลย
กลัวกลัวละอดกลัวหิวแล้วไงคะ โอ้
ลายหุนัดกรรมนะ
เนี่ย
โอเค
Zweimal dreihundert Gramm.
สบายมาจ้ะ
ไม่ถ่ายคนขายมันก็ได้อะไรแบบ
ถ่ายขาย คันปอเปียน คันไอ้นะปอเปียนปิด เออตังเจออีมาเซียเน็ต อืม อืมมันเด้อโอเค อร่อย
Ups.
อืม
อืม
โอ้โห มันเหาะได้ด้วยนะ
มันห่อด้วย มีคนนั่งด้วยเลย
อืมอ้าวสวัสดีจ้า โอ้โห วันนี้วันสุดท้ายคนแน่นเลย
นี่มาสุดท้ายของวานัสมานะคะ
เบียดกันเลยเนี่ย เออ เบียดกันเลยเนี่ย
คนเยอะมาก
ฝนตกค่ะ ตลาดเช็ดโก้ก่อน
คนเยอะมาก
คนเยอะ อย่าเปลี่ยนสีเลยอะเห็นไหม
ไฟมาสวยนะ
อืม
อันนี้เราไปสูงกันนะ สูงกันเนาะ
จ้าที่เราไปสูงกว่า
เอ่อกำเนิดอะเขาเรียกอะไรอะ
อืม
แรง อธิบาย
โอ้ยก็เป็นยิวนั่นแหละ
ฮะ
พระเยซูกำเนิด
คือพระเยซูท่านท่านว่าเลยเขากำเนิดภาษาภาษาภาษาสั้นเขาเรียกอะไร
อืม
กำเนิดอะ
ยิว
เขาจะปาร์ตี้กันค่ะ
อืม แม้ทุกอย่างในโลกจะเปลี่ยนไป ก็ขอให้ใจเรามั่นคงอย่าเปลี่ยนผันอย่าหวั่นไหวกับทุกเหตุการณ์ปัจจุบัน สิ่งเหล่านั้นไม่นานเดี๋ยวก็ผ่านไป รักษาใจให้นิ่งใสสบายสงบไม่ว่าจะพบกับเรื่องราวไหน
องตอนนี้เราอยู่อเล็กนะจ๊ะดูได้เลย
ตั้ง ไป
ว่ามาในวัดของที่นี่จ้าคริสต์มาส
มาเที่ยวงาน คริสต์มาสของเบอร์ลินนะ
ตัวเอง
อ่ะ
ความสุขของเรา
สวยละ ไปโบสถ์หัก
เกิดขึ้นด้วยใจเรา
ปูดำ ไป
อย่าให้ใจเรามีความสุขเพราะใครที่ไหน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กูดัมนะคะกลางใจเมืองค่ะโบสถ์หักนะค
เปลี่ยนไปตามโลกที่เปลี่ยนไปไม่มี
Weihnacht
ะ
อะไรแน
City นะคะ Zentrum อยู่
่
จ้า
นอน
กลางเมืองใจเบอร์ลินนะคะ กลางเมืองเบอร์ลิน
การรักตัวเองเป็นสิ่งที่จริงที่สุดในโลกนี้
ใช่ น่าดูเลยฝั่งตรงนู้นก็เป็นโรงหนังนะคะ อ่า
แม้ความดี
มันปิดที่แล้วปิดนานแล้วค่ะ
ลานนานแล้ว
ว่ามีมากมายเท่าไหร่
ปีนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ ดูที่เสาอ่ะ ดูที่
ความดีเหล่านั้นเราทำเพื่อ
แล้วข้างนู้นก็เป็นโรงหนังนะคะ
ข้างหลังเป็นโบสถ์หลังเป็นโบสถ์หักนะ
มาได้ค่ะ
ลืมห่วงใย
คะหลังโบสถ์หักอยู่ใน
อืม
จิตใจของ
เบอร์ลิน
อืมจ้า
ตัวเอง
Zentrum นะคะ
จ้าไปดูกันเร็ว
ไปดูดูกันนะคะ สวยดี
ในโลกนี้ไม่มีใครรักเราเท่ากับตัวเรา
ไปดูกันเร็วเห็นไหมนะเขายืนตรงนี้
เขาถ่ายตรงนั้นแหละ
เอง
เออ
อ่ะหันมาถ่ายมั่งตอนทางเข้านี่แหละ
บางทีเราต้องทำดีไปเพื่อให้ใครรัก
เอาทางเข้านี่แหละมา
โอ้สวยดีว่ะไม่ได้มานานแล้วสวย
ใจจมปลักกับรักแท้ที่ตามหาต้องเสียใจกับความรักอยู่เรื่อยมาวันเวลาที่ให้ใครกลับมาทำร้ายใจเรา
เรา สวยดีอ่ะไม่ได้มานานแล้วเนี่ยสวยดีอ่ะ
เออสวยดีอ่ะ
เอง หากจะหารักแท้ในโลกนี้ใช้เวลากี่ปีจะพบเห็น
สวยดี สวย
หนึ่งในล้านจะเจอไหมในสักคนอย่าดิ้นรนเสียเวลาให้มากมายรักแท้พ่อแม่เราอย่ามองข้ามสองรักแท้เดินรวมทางชาติปางไหนเคยสุขทุกข์รักแท้จริงในชาติใดถึงเวลาคงพาใครให้รักเราให้มันคงกับรักแท้ตลอดไปใจสองใจจะรวมไว้ในรักเดียว ทำวันนี้ให้ดีที่สุด รักตัวเองให้มากที่สุดให้มีความสุขด้วยใจของเรา อย่าไปหวังความสุขจากความรักของใครรอ
มาวางไว้ตั้ง
อันนี้อันนี้เป็นกระเด้ง สำหรับคนที่โดนรถชนเมื่อปี
ก็ตอนในปีไหนนะจำไม่ได้แล้วเออมานานนะหลายปีแล้วไวนักไง
ไม่รู้นานละหลายปีแล้วค่ะหลายปีแล้วค่ะ คนที่เสียชีวิตไปช่วงคริสช่วงไวนัสมา
เออ ใช่
ที่เขาขับรถชนรถบรรทุกชนค่ะ
ทุกรถบรรทุก
เสียปีที่แล้วนั่นแหละไม่ว่าจะปีไหนลืมแล้วค่ะ
โอ้ยหลายปีอยู่เด้
แต่จะเสียละชีวิตหลายคนนะ
หลายคน
เยอะกว่าปี
ไม่เหมือนกัน
มีชีสด้วย
มีชีสด้วย รถอะไร กลืนไวกลืนไวหอมจัง
ชีวิตเจอเรื่องราวมากมายทั้งดีต่อใจทั้งที่ร้ายต่อเรา อันที่ดีก็คงมีเอาไว้ ใครที่แย่ก็ตัดทิ้งไปอย่าไปเสียดายสิ่งที่ไม่ดีต่อใจอะไรเลยให้สิ่งที่เจ็บที่พลาดไปเป็นบทเรียนสอนใจ ตัวเอง ชีวิตเราสู้ต่อไปอย่าได้ท้อ วันข้างหน้ายังรอคอยอย่าสิ้นหวังอย่าเสียใจกับเรื่องผ่านมาที่พังประสบการณ์เป็นบทเรียนสอนใจเรา ชีวิตคือละครให้เรียนรู้ไม่มีใครได้ในทุกอย่างที่เราหวัง ก้าวต่อไปด้วยศรัทธาเต็มพลัง ให้ตั้งมั่น เดินตามฝันด้วยหัวใจที่มั่นคง ทั้งผิดพลาดทั้งผิดหวัง ทั้งสำเร็จทั้งสมหวัง ทั้งดีใจ ทั้งร้องไห้ กับชีวิตที่ผ่านมาและผ่านไปทั้งดีและร้ายล้วนมีค่าเรียนรู้มันให้เราเดินสู้ต่อไป การเกิดมาแล้วสู้จนหมดลมหายใจเป็นสิ่งที่สวยงามและมีค่าของทุกคน อย่ายอมแพ้ไม่ว่าจะเรื่องใดๆให้มีกำลังใจสู้ไปอย่าได้หวั่นบอกตัวเองเอาไว้ล้มได้ก็ลุกได้ในสักวัน สู้ต่อไปด้วยใจเปี่ยมพลังอย่าหวั่นเกมเลง อย่าท้ออย่าหมดหวัง เปลี่ยนความล้มเหลวให้เป็นพลังไม่นานเรา จะยิ้มได้ในในสักวัน ความฝันสักวันต้องเป็นจริงสักวัน ชีวิตเกิดมาเราต้องสู้ต้องเรียนรู้ด้วยหัวใจที่ตั้งมั่นสุขและเศร้าให้เข้าใจยอมรับมัน ศรัทธามัน ในเส้นทางที่ก้าวเดินตราบจนลมหายใจสุดท้ายใจมั่นคง รักตัวเองเข้าไว้ ยืนด้วยสองขาตัวเองก้าวไป ให้ตั้งมั่นหายใจด้วยตัวเราเราเองพึ่งพาตัวเองให้ได้อย่าหวั่นไหว กับคำใครทั้งนั้น รักตัวเองให้ดีทุกวัน ตัวเราเองเท่านั้นที่เป็นที่พึ่งของเรา
มีคนนั่งอยู่
มีคนนั่งอยู่
เราอยู่ตรงที่มาอยู่ตรงที่
โอป้าเซ็นเตอร์
เซ็นเตอร์นะคะ
ดูนะตรงนาฬิกาค่ะ นาฬิกาน้ำค่ะ
นาฬิกาน้ำนะคะ
ดูในน้ำตรงนี้ค่ะ นี่ไง
ตอนนี้กี่โมงแล้วคะไม่รู้
ตอนนี้เหรอ สี่ห้าโมงแล้วมั้งนั่นดูไปดูดิ
เขาขายอะไรอ่ะ ขนม
ขนมปัง นี่ไง
ขายขาย
แม้ทุกอย่างในโลกจะเปลี่ยนไป ก็ขอให้ใจเรามั่นคงอย่าเปลี่ยนผันอย่าหวั่นไหวกับทุกเหตุการณ์ปัจจุบัน สิ่งเหล่านั้นไม่นานเดี๋ยวก็ผ่านไป รักษาใจให้นิ่งใสสบายสงบไม่ว่าจะพบกับเรื่องราวไหน ทุกอย่างในโลกมีเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป รักษาใจใสให้ใจอยู่กับตัวเอง ความสุขของเราให้เกิดขึ้นด้วยใจเรา อย่าให้ใจเรามีความสุขเพราะใครที่ไหน เพราะทุกคนใจแปรเปลี่ยนไปตามโลกที่เปลี่ยนไปไม่มีอะไรแน่นอน การรักตัวเองเป็นสิ่งที่จริงที่สุดในโลกนี้ แม้ความดีที่ใครว่ามีมากมายเท่าไหร่ ความดีเหล่านั้นเราทำเพื่อใครๆบางทีก็ลืมห่วงใยจิตใจของตัวเอง ทั้งที่รู้ว่าในโลกนี้ไม่มีใครรักเราเท่ากับตัวเราเอง
กลับแล้วค่ะสนุกมาก
มา มาลง
ทำดีไปเพื่อใครมาใจจงรักกับรักแท้ที่ตามหาต้องเสียใจกับความรักอยู่เรื่อยมาวันเวลาที่ให้ใคร